สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชม นาข้าวนะคะ นาข้าวหอมมะลิดำหนองคาย นี่ค่ะ สวยแล้ว อันนี้หว่านวันที่เท่าไหร่นะพ่อ
สิ้นเดือนพฤษภา
วันที่ 31 พฤษภาเหรอคะ
28 29
29 29 พฤษภานะคะ ที่เราหว่านเมล็ดข้าวหอมมะลิดำหนองคาย นี่ค่ะ ตอนนี้โตแล้ว ได้น้ำฝนเมื่อวานนะคะ สวยงามมากเลย นาข้าวหอมมะลิดำหนองคาย นี่ค่ะ วันนี้เอาภาพบรรยากาศทุ่งนาสวยๆ มาฝากนะคะ เราทำเป็นนาหว่านนะคะ นี่พื้นที่สอง ตรงนี้ 1 ไร่นะคะ 2 ไร่ใช่ไหมพ่อ
ใช่
ข้าวหอมมะลิดำหนองคาย 2 ไร่นะคะ ตอนนี้กำลังสวยเลยค่ะ มาแซมข้าว มาดำใส่ตรงที่ไม่ค่อยเกิดนะคะ เอาตรงที่ถี่ๆ มาใส่ตรงที่มันห่างๆ กระจายความเสี่ยง <laughs> แล้วก็ถอนต้นข้าวที่ไม่ใช่พันธุ์หอมมะลิดำหนองคายออกนะคะ เป็นการคัดพันธุ์รอบแรกค่ะ
ถอนไม่ได้
ถอนไม่ได้เหรอ รากยาวเกินไปเหรอ
ช้าไป
อ๋อ ต้องเอานั่นมา เอาจอบมาพรุ่งนี้ เอาจอบเอาเสียมมาขุดออก
ถอนก่อน